ว่าถ้าเป็นนายธรรมจักรคุณธรรมจักรเนี่ยเพราะว่ามีโอกาสที่จะซ้ำ แต่ว่าที่พ่อตั้งอย่างนี้เพราะว่าถ้าเป็นเด็กหญิงธรรมจักรนี่
อืม
มันจะเท่เพราะมันชื่อมันแข็งอ่ะ
อืม
แล้วก็มาเป็นนางสาวเป็นหญิงแล้วก็พ่อมันจะกระตุ้นจิตใจอ่ะพอสอบเข้ามาอะไรปั๊บขึ้นป้ายนางสาวธรรมจักรนี่โอ้โหเท่ระเบิดเลยแล้วมันจะโดนจิตโดนใจเด็กด้วยอยากให้เอ็นเข้าธรรมศาสตร์เนี่ยชื่อนี้ก็ชื่อเราก็เป็นตราธรรมศาสตร์อยู่แล้ว
อืม เด็กหญิง
คือธรรมศาสตร์กับจุฬานี่เป็นมหาลัยที่เด่นที่สุดมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
อืม
เดี๋ยวนี้ก็มีวิศวะมีแพทย์มีอะไรสมัยพ่อเรียนนี่มีไม่ถึง10คณะ ทีนี้พอรู้ว่าโมกบอกว่าเป็นผู้ชายนี่พ่อก็เปลี่ยนไม่อยากจะให้ซ้ำใครด้วยเราตั้งไปอย่าง nuntanora เนี่ยจะไม่ซ้ำใครทีนี้ธรรมจักรนี่ซ้ำแต่ถ้าซ้ำ เป็นผู้หญิงมันก็ไม่ซ้ำใครจะไม่มีใครชื่อเด็กหญิงธรรมจักรนางสาวธรรมจักร
อืม
แล้วก็เกี่ยวข้องกับว่าคนตั้งก็เป็นศิษย์ธรรมจักรศิษย์ธรรมศาสตร์ด้วยแต่ว่าพ่อ ไม่เอาตอนนี้เพราะว่าเป็นผู้ชายทีนี้แต่ชื่อที่หนึ่งที่พ่อตั้งไว้ก่อนเนี่ยชื่อ บูชาธรรม ธรรมชาติ
เดี๋ยว
คือมันมีความหมายในทางธรรมะ อธิบายบูชาธรรมนี่ธรรมนี่คือบูชาธรรมนี่คือบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาพระรัตนตรัย
อืม โอเค
ในความหมายแรกนะแล้วก็คำว่าบูชาธรรมนี่ความหมายที่สองก็คือเนี่ยอย่างเราฟังพระเทศเนี่ยเขาเอาดอกไม้หรือเขาเอาตังใส่ในพานตังนั้นเขาเรียกว่าตังบูชาธรรมเงินบูชาธรรมด้วย
อืม
แล้วก็ความหมายที่สามก็คือธรรมะคือหน้าที่บูชาหน้าที่ บูชาธรรมพุทธเจ้าก็บูชาธรรมนะบูชาหน้าที่พระเจ้าก็ต้องทำหน้าที่พระเจ้าเคารพใครเราเคารพพระเจ้าพระเจ้าเคารพใครพระเจ้าก็เคารพหน้าที่ก็คือธรรมะก็คือหน้าที่พ่อความหมายมันยิ่งใหญ่มากและพ่อมั่นใจนะว่าจะไม่ซ้ำใครและไม่มีใครเหมือนเพราะ
อืม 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 เอาชื่อเนี้ยชื่อเนี้ยชอบชอบ
นี่
นี่ตัดสินใจแทนฐานะหัวหน้าครอบครัวชื่อเนี้ยบูชาธรรมนี่แหละ
พ่อสะใจมากเลยนี่พอใครเห็นชื่อนะ
นี่เวลาชื่อเล่นนี่เพื่อนยังเรียกไอ้บูบูได้เท่ด้วยบู
ขึ้นไป ก็แล้วแต่ละพ่อไม่ติดใจตั้งชื่อเล่นเนี่ย
โอเค
ใช่แล้วพ่อคิดว่าเนี่ยพอคนเห็นชื่อนะพระสงฆ์เจ้าเห็นชื่ออุ้ยโยมนี่ลูกโยม แล้วมัน นั่นเนี่ยคนในทีวีคนพ่อเห็นแต่พ่อตั้งชื่อนี้ก่อนนะที่พ่อชอบจังโฆษกช่องเจ็ดนะ
อืม
ชื่ออะไรบัวบูชานี่ชอบจังผู้หญิงนะแต่ก็น่ารักด้วยแล้วก็นามสกุลตระกูลใหญ่นะคุณนามสกุลปุณณกันนะ
อืม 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 อืม
นามสกุลแฟได้กบอ่ะ
อืมอืม
ปุณณกันนี่คุณพงษ์ปุณณกันเป็นรัฐมนตรี อยากรู้จังว่าพระตั้งหรือคนตั้งชอบจัง
อืม บูชาธรรมธรรมชาติ
แล้วมันคล้องกับนามสกุลด้วยนี่พ่อเขียนภาษาอังกฤษไว้ด้วยเลยเนี่ยแล้ว พ่อก็คิดตลอดนะคิดเป็นเกือบ10ชื่อนะ เอาไม่ดีเท่าสองชื่อนี้คิดไม่ใช่คิดอันนี้แล้วก็ไม่คิดนะคิดสู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้เลย
มันธรรมจักรถ้าเป็นผู้ชายก็ธรรมดานะ ในบูชาธรรมในบูชาธรรมนี่ติดหูเลย
ธรรมดาโอ้ใช่ ใช่ถ้าธรรมดาแล้วก็อาจมีโอกาสซ้ำนะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ไม่ซ้ำนี่เหมือนที่โมกว่านี่ ผู้หญิงเป็นธรรมจักรเลยใช่ก็มันแปลกอ่ะ
อืม
นางสาวธรรมจักรแล้วก็พอนึกภาพว่าพอเข้ามาเลยดังดังเลยนะสมมติว่าเข้าธรรมศาสตร์เนี่ยนี่เป็นนางสาวธรรมจักรเลยเธอเนี่ยโอ้สุดยอดเลยมันก็แต่บูชาธรรมนี่มีความในธรรมะสูงมากเลยแล้วพ่อมั่นใจนะว่าเหมือนมั่นใจว่า
อืม
nuntanora จะไม่ซ้ำใครมั่นใจบูชาธรรมนี่จะไม่ซ้ำใครแล้วก็ไปสอดคล้องกับนามสกุลด้วยสัมผัสด้วย
อืม โอเค
บูชาธรรมธรรมชาติ
เอาบูชาธรรมนี่แหละทั้งไง
เนี่ยไอ้ชื่อภาษาอังกฤษพ่อเขียนไว้แล้วนะ
นี่ อืม
บูชาธรรมบู B U
เออ
ชา C H A ธรรม T H A
นี่ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยเวลาลูกมันโตขึ้นมามันจะได้เห็นว่าปู่มันตั้งชื่อให้
ธรรมชาติ
เ
แล้วก็จะเห็นหนังสือนะเนี่ยถ้าเกิดพ่อตายขึ้นหนังสือนี้ยังไม่ทันออกนะโมกก็มาดูโมกก็จะรู้เรื่องแล้วเนี่ยเกือบจะสมบูรณ์แล้ว 95% แล้วเนี่ยพ่อกำลังปรับปรุงอะไรนิดนิดหน่อยถ้าเผื่อว่าความตายมันก็ ไม่แน่ภาสิทธิเบศบอกว่าไม่มีใครรู้ว่าชาติหน้าหรือพรุ่งนี้อะไรจะมาก่อน
อ